สวัสดีครับผม วันนี้สิพามาเฮ็ดป่นไก่กินครับผม เมนูง่ายๆ ครับผม ก่อนอื่นต้มไข่ก่อนเลยครับ ผมใส่ไข่ไก่อยู่สามฟองนะครับเด้อ เฮ็ดป่นไข่ แม่นไผเคยกินนะครับ ป่นไข่ ตอนสมัยยังน้อยๆ ครับ กินป่นไข่แล้วไปแล่นว่าวครับ <laughs> ก่อนอื่นครับผม รอไข่สุกครับ มาเปิดหัวก่อนเลยครับ สักหนึ่งผลงานเพลงครับผม จัดไป ไปครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ <coughs> มีไข่ต้มครับ นี่ครับ ส่วนผสมมีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลาร้า หอมรวมนะครับเด้อ กับพ่อใหญ่ซูครับ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มะนาวครับผม นะครับ นี่ครับ ส่วนผสมก็มีเท่านี้ครับผม ง่ายๆ ครับเมนูนี้ ไปครับ มาเริ่มทำกันเลยครับผม ก่อนอื่นครับผม เอาไข่ลงไปสามฟองนะครับ ตำเลยครับผม โขลกเลยครับ แล้วก็พริกป่นครับ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วนี่ก็ 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็น้ำปลาร้าครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็พ่อใหญ่ซูครับผม แล้วแต่ผู้มักครับ ใส่ได้เลยครับ แล้วก็น้ำปลาครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยมะนาวครับ แล้วแต่ชอบนะครับ มะนาวชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับ แล้วก็หอมรวมครับผม ครับ เรียบร้อยแล้ว โคเลโคเลเลยครับผม คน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 ให้เข้ากันนะครับเด้อ นี่ครับ หน้าตา นะครับ เรียบร้อยครับผม เทใส่จานครับ อุ้ย น่ารับประทานบ่ครับผม เอาไปทำเบิ่งเด้อครับเด้อ พี่ๆ เพื่อนๆ เด้อครับเด้อ เมนูนี้ครับ ป่นไข่ครับผม ตอนสมัยยังน้อยๆ ครับ เฮ็ดกินแล้วก็ไปแล่นว่าวครับ ยามหนาวบรรยากาศครับผม นี่ครับหน้าตา เฮ้ย ก่อนอื่นครับ มาครับ ผลงานเพลงที่สองครับผม จัดไปครับ มา ไปครับ จวดครับ มากินข้าวนำกันครับผม เรียบร้อยครับ เนี่ย ไป